แอบไปดูนะว่าเขาไปไหนกันอ่ะทำไมต้องวิ่งด้วยคะเร็วๆเร็วๆ
มาเร็ว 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 ยาย
พาไปดูอะไรพาไป
ก็นานๆเราจะมีโอกาส
เร็ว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 
ไปไป
แอบแอบแอบเอาเมฆกันก็ได้ ตามไปดูนะคะ บ้านก็สวยมากเลยนะคะ ไปดูน้องหมา แอบดูนะคะ
ดูแม่มันมาแล้ว
เฮ้ยเข้ามาทำไมเยอะแยะ
มาเลย
ไหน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 มาดูอะไรกัน
เข้ามาทำไมเยอะแยะเลย
มาดูอะไรกัน
มาดูอะไรกันคุณ
มาอย่างกันนี่คือ
มาดูอะไรกัน
พวกเจ้ามาอย่างนี้
มีอะไรอยู่แถวนี้เหรอ
เอามาแอบดูช่างทำงาน
อ๋อ
โอ้โหหนูนมเต้า
เอ๊ะนอนเหรอคะ
โอ้ น่ารักจังเลย
นอนเลย
โอ้ ขอกินนมหน่อยค่ะ
กินนมแม่แล้วโอ้ย
ตัวผู้หรือตัวเมียตัวเนี้ย ตัวผู้เนาะ
กสินาหักแท้โอ้ยหิวนมแล้ว
นี่ไงเยลลี่ เยลลี่ เยลลี่ นี่ตัวนี้ชื่อเยลลี่
หิวนมแล้วดูดูดู
นี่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  พี่หนูนา ตัวสีเทาอ่ะเนี่ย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 ตัวนี้ชื่อ
อืมหิวนมแล้ว
น่ารักเนาะ
เยลลี่
หิวนมแล้ว
เจลลี่เหรอ
เยลลี่ เยลลี่ ตัวเมียตัวนี้เยลลี่
โตไวมาก
หิวนมแล้ว
พี่เสือตั้ง
เลย
นี่
ชื่อแล้วว่าเยลลี่นะฮะ
โตไวมากเลยโตไวมากเลยโตไวมากเลย
มาแล้ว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 
มาลูกมา มาออกมา
โอ้เยลลี่กินนมแม่
คุณน้อยเยอะมันไม่ออก
ไม่ออกไม่ได้ ไปถอยไปออกทางโน้น
หิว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 
น่ารักจังเลย โอ้ยหิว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 
หิวแรงหิวแรงหิวแรง
มาออกทางนี้ลูก
โอ้แย่งกันแย่งกันแย่งกัน มาแล้วลูกมาแล้ว
มามาออกมากินนมแล้วมาออกมาออกสื่อออกสื่อแล้ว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 เอาไอ้
เออดูตัวนี้นะ FC
คุณแม่กับลูกกำลังกินนมเดินหนีเฉยเลย
อืม
มันเป็นแบบ
หลบกันเลยหลบกันเลย
มา
โอ้ยมาทำอะไรกันเยอะแยะเลย
โอ้แย่งกันแย่งกันแย่ง
น่ารักนะคะ FC
นะมาทำอะไรกันเยอะแยะเลยเนี่ย
กันแย่งกันแย่งกันโอ้น่ารักจังเลยทุกคนดูนะฮะ
นี่เลยนะคะ
อืม
นี่นะ
ต้องตีลังกาเลยนะฮะ
FC ดู นะ
ตัวนี้สวยตัวนั้นน่ะสวย
ดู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 
แม่หมี
ดูดิ
ดูดูดู
ก็ตามนะ
ดูดูหนีลูกไปอยู่ตรงมุมตรงมุมเฉยเลย
ไม่ให้ลูกกินนม
ไหนบอก
นี่นะคะตัวนี้แอบ
อ๋อไปนอนให้กิน
เสือ
มองอยู่
เสือเสือ
ตัวนี้แอบมองอยู่เอามากินข้าวแล้ว
บอกไม่ให้พูดไงตัวเอง
โอ้ยไปนอนให้ลูกมันกินนม
มีเอแอนจับมา
อ่ะ
โอ้มันขี้เกียจยืน
น่ารักจังเลยเอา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 
จับมาตัวหนึ่ง มาลูก
มันขี้เกียจยืนไปนอนให้ลูกมันกินนม
มามาเร็ว มาเร็ว
มันเมื่อยไง
เร็วเร็ว
อืม
มาเร็ว
โตไวเนาะ
ตัวไวตัวไวมาก ทุกคนดูนะ
โตไวมากๆเลย
อวบมากนะอื้อหือ
อืมตัวนั้นน่ารักมากเลยอะตัวที่สองอ่ะ
หน้าแบบบึ๊บ
มากินข้าวแล้ว
นี่นี่หน้าทำอย่างเงี้ยปึ๊บปึ๊บ
ดูดูแล้วจะถีบแม่ทำไมน่ะ
มากินข้าว
ดูดูโอ้โหดูจนแม่ได้ถีบไอ้ขาถีบพื้นไว้นั่น
มา มา มาลูกมากิน
ไหนสองตัวนี้อยู่ไหนอะ
ปากกัดตีนถีบไง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมากินข้าวแล้ว
ไหนดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
อืมอืม
ไหนดูไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อืม
โชว์ตัวหน่อย
วันนี้คือมีแขกมา
ตอนนี้กำลังกินนมกันนะคะ
เยอะมากนะคะดูนะคะทุกคน
แย่งกันกินนม
อืม
น่ารักมากเลย
แย่งกันกินนม
ดูคุณเป็นแม่นะคะ FC ถ้ายังไงก็ให้ลูกกินให้แบบสบายเลยนะ ไม่ว่าจะว่าท่าไหนแม่ยอมได้ทุกอย่างนะคะ
แม่ทินเป็นอะไร อ๋อเมมเต็ม
อืมมากินได้แล้ว
ทุกคนก็หลงรักเขาหมดเลยนะคะ
อ้ำ
ทั้งสี่ตัว
อ้ำ
โอ
อ้ำอ้ำเร็วอ้ำเร็ว
้ เออเออเออ
อ้ำ
แสดงเขาไม่อยู่
เอาหนีหนีลูกอีกแล้วเอาเอาหนีไปหนีมาจะหนีไปไหนไหนแม่เอ้ย
เขาหิว เขาหิวโอ้ยเขาเขาขาดแล้วโอ้
แม่มันจะแย่งกินหมด
ย
น่ารักจริงๆ
อุ้ยดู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 ทางนี้ดูทางนี้นี่
เออเอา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 
อ่ะกินนมแม่ไหมไปไปกินนมแม่ไปไปกินนมแม่ไปเออเออไป
เอา เอา เอาเอาแย่งกันแล้วแล้วแล้วแย่งกัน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 
โอ้แย่งกันเลยน้อยก็อยากกินนมแม่
เอา เอาเอาเอา
อือเราเคยเราคิดถึงลูกเราเลยเนาะ
นมจากเต้า
ช็อตเด็ดช็อตเด็ดช็อตเด็ด
นมจากเต้า
โอ้ช็อตเด็ด
ช็อตเด็ดนะฮะ
นะคะนมจากเต้า
โอ้ยดูเลย
ตอนนี้สาม
นะหา
แม่
ตัว
ดูยากนะคะ
มันเลียให้เอี่ยม
กำลัง เอ่อแย่งกินนมแม่
หาดูยากนะคะนี่
โอ้โห FC ดูดูน่ารักมากเลยอุ้ยเป็นตาน่ารักเลยอะดูดูดู
อ๋อ ปาก อะไรบ้าน อันนั้นถ้วยนั่นคือเอาไว้ใส่อะไรเหรอคะ
อืม
อาหาร
โอ้ยดูน่ารักมากเลยดูน่า
อาหารให้สี่
อาหารนี่แหละจะให้นี่แหละ
รักมาก นี่
ให้เขาคนละหนึ่ง
แต่แม่เขาอยู่
คนละหนึ่งคนละหนึ่ง
ถ้าแม่เขาให้อยู่แล้วแม่เขาจะกินหมดแม่แม่ไปละ
โอ้โหเอาไปแล้วไปแล้ว โอ้โห
นี่นะคะ น้องเมย์ก็แบ่งเลยนะคะ
แล้วเสือโชคดีจัง
พอมีสี่ตัวก็แบ่งคนละ
เสือโชคดีจังเลยนะไปไหนอีกตัวล่ะ
ถ้วยเลยนะคะ
นี่
ไม่ยอม ตัวนึงไม่ออกมาเหรอ
นี่นะ FC
ลูกกินนมตลอด
นี่
อ่ามาแล้วตัวที่สี่มาแล
โตนะคะ
นี้่อ่าตัวที่สี่มาให้กินนม
ว
เสือโชคดีมากเลยนะลูกนะ
แม่แล้ว อืมเขาอยากกินนมแม่เขาอยากกินนมแม่
นี่นะฮะตอนนี้ก็ครบสี่ตัวแล้วนะฮะคอยแย่งกินนมคุณแม่
ว้ายครบสี่ตัวแล้ว
น้องโตไวมาก
อีกนะ
อบอุ่นเลย
เอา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 
โอ้สุขใจมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ
จนนะคะ FC ดูแม่
นี่โอ้ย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 
เนี่ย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 
หนีอีกแล้วคุณแม่อะไรเนี่ยหนีหนีลูกตลอดเลย
หนีอีกแล้วแม่หนีอีกแล้ว งงเลย เจ้านี้งงเลยแม่หนี
ดู
ดูดู
เลย
ตามตามทางนี้ตามมากิน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากผลิตภัณฑ์ทีพีกาแฟทีพีโกทีพีสกินด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ตัวนี้ตามมาเลยนะฮะ อื้ออย่าไป แม่อย่าหนีไปหนูหิวแม่อย่าหนีไป
บ้านของน้องๆสี่
น้องหมายังไม่ถึงสี่เดือนนะก็เลยยังไม่อาบ
จุ๊บหน่อยป้าในบ้านจุ๊บหน่อย
โอ้ น่ารัก น่ารักทุกคนนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเอาใหม่หนึ่ง
จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสื้อต่อไปนะครับ
จบช้าๆดี จุ๊บช้าๆจอจุ๊บนี่นี่
ให้นมลูกอยู่นะคะ
นี่
ตัวอ้วนทุกตัวเลยนะคะ
นะคะก็จะมี
ป้าในบ้านทำอะไร
โหได้แปดนาทีแล้วบอ
ป้าในบ้านทำอะไรเนาะกับน้องสีขาอ้าวหนูนาก็เป็นคนรัก
ตู้เย็นมา ตู้เย็นมาตู้เย็นมาเร็ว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 
ตัวเมียค่ะดูตัวเมีย
สองตัว